เอางี้ดีกว่า
เจ้าภาพเจ้า
เจ้าภาพ
เจ้าภาพแต่งกลอนให้พี่ม้าที่สดๆเลย
ภาพ เออแต่งกลอนดีกว่า
แต่งกลอนสดๆเลย
นี่นี่มึงให้กูมานั่งรอรถโรงเรียนเหรอ
ไม่ใช่ก็คือเวลาที่เล่นลิเกเนี่ยเราต้องนั่งอยู่กับพื้นเพื่ออวยพรหรือคุยกับผู้เขียนผู้เขียนอันนี้เป็นสไตล์ของผม
อ่า อันนี้คือเดี๋ยวเรา
ลงไม่ได้นะแม่
ทำไม
หนามกระสุนตำตีน ข้างล่างนั่งไม่ได้เลยนางเอกนั่งไม่ได้
อีก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หนามกระสุนตำ
น้ำกระสุนตำป่าดงฝีเออ
ฝีฝีเออ เดี๋ยวเดี๋ยวร้องก่อนอวยพรเจ้าภาพหน่อยแล้วกัน
ฝี ได้
คนละท่อนไปเลย
คนละท่อนไปเลย
แล้วก็เลย
รับราชนิเกิน
เดี๋ยวเอาโยมขึ้นก่อนเดี๋ยวขึ้นก่อน
ผมขออวยพรท่านเจ้าภาพ ให้มีโชคลาภ
นึกไม่ออกก็ลำแม่
เกก่อนสดเกก่อนสดไอ้เหี้ย
ก่อนจบก่อนจบ
ให้มีโชคลาภหลากหลาย
เออ
ถ้ามีลูกที่ถ้ามี ลูกหญิง ให้เป็นคุณนาย
เออ
ถ้ามีลูกชาย ไปได้สวย
เอออ่ะมึงละไอ้แม่
ลงสวย
เออก่อนรวยก่อนรวย
แม้ท่านมีเงิน
ไอ้เฮียนี่เขาเงียนร้องมาจากไหนเนี่ย เพลงกูก็ไม่ได้ร้อง
มึงช้าลิเกอย่าช้าเขาดูรอฟังอยู่
เฮ้ยเอาไปแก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 
โอ้โหรางวัลดิ
ไปแก อ๋อ
ขอให้พระเอกให้พระเอก
อ๋อขอบคุณมากแม่ ไอเราที่แรกก็แอบน้อยใจหน่อยๆแต่ตอนนี้ไม่น้อยใจแล้วแม่จ๋านะแม่นะนะ
ขอบคุณครับแม่
ไม่เป็นไรแม่ได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ติดขัดอะไรตังค์แล้วแม่เอาไปแต่เอาทองให้ผม
ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ตัดสินใจแทงเขาซะแล้วอ่ะ
ล็อกก่อน
ได้จ้ะแม่จ๋าแม่ให้จริง
อ่ะร้อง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 หน่อยร้องต่อหน่อยไปลิเกร้องหน่อยอ่ะ
แม่
เห็นไหมเห็นไหม
มีน้ำใจ
กูไม่ได้ร้องไอ้เหี้ย
ในวันนี้
คนเขารอฟังอยู่
หาผมมา เล่นที่นี่ ขอให้สุขี นะ
อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วจะต่อยังไง
อ่ะ
นี่
เอาเลยเอาเลย
เอ้า
ตรงตรงนี้ตรงนี้ละ
เออ
ลงอะไรนะ
โอ้ยต้องร้องใหม่อ่ะ ไม่หาผมมา เล่นที่นี่ หามาเล่น ไอ้ในวันนี้ ผมแฟน ดิ่ง มาคึม
ก่อนแม่กับก่อนจะมาขึม
เอาได้ เราร้องให้ได้ดิ
ไอ้สัตว์แล้วกูจะต่อ
ต่อให้ได้ต่อกันต่อกัน
จะมาขึม
จะมาถึง
มึงได้ไหมเนี่ย
ต้องได้ต้องได้ได้รางวัลมาแล้วต้องได้
นี่กูต้องร้องใหม่ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง จะมาขึม
จะมาถึง
เออ
มันจะมากึม ฟ้าคึมคึม มัวมนคึม จะ เออ ผมเกลียดประยุทธ์
โอ้ย เหี้ย ก่อนเยอะแยะไปร้อง ไปจุดไหนของมึงเนี่ย
ประยุทธ์อะไรประยุทธ์ดาวใต้เปล่า
เออ ประยุทธ์ดาวใต้
โขนกด
โหน
โขน
มันดูไม่เป็น มันดูไม่เป็นไง
เออ
เหี้ยตกใจใจแวบเลยกู ไม่
ผม เกลียด ประยุทธ์ ที่สุดในโลก แล้วจะมากึม นะกูยังมีจะมากึม
เออมึงดีว่ะใช้ได้ใช้ได้ไปลองไปลองไป
และประวิตร
เอาแย่เหี้ย เฮ้ยประคองประคองมึงไม่ยอมหล่นไม่ก่อเวทีแน่นเลยไอ้เหี้ยเหมือนแม่กลัวหนาวกระสุนตำอ่ะ
ไม่สุดตัวทำไมมึงเล่นไม่สุดตัววะ
ไอ้ท่านเมื่อกี้มึงไม่เห็นหน้ามันไม่หันมา มึงขวดมึงไม่ต้องร้องคือไม่ได้เดี๋ยวให้เพลงเขาร้องไป
อ่าอ่า
เออ
เดี๋ยวร้องกับคุณเออ
เดี๋ยวให้ร้องใหม่ร้องใหม่
ออกปากออกปากมาหนึ่ง สอง
โอ้ยมันจะช้าไอ้แป้งเฮ้ยมึงนึกขึ้นไหมมันดีๆดีวะ
มันติดอะไรวะนาย
เอาใหม่
เฮ้ย ขึ้นมาเดี๋ยวกูประคองให้เอาไป แม่เขารอนานมันจะช้าไอ้แป้งขึ้นมาก่อน
เอาเหรอแม่ มาขึ้นกับผมมะ
ไอ้เหี้ยเขานั่งดูให้แม่เขานั่งดูไปมึงเล่นกับกู
ให้แม่ขึ้นพร้อมกูปะ
มึงต้องขึ้นคนเดียว
มึงเชื่อกูดิ
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
อย่าแกล้งนะเออ มามา โอ้ย เฮ้ย
มันเรื่องมากอยู่คนเดียวเลยวะไอ้ห่าออกมา
มึงมึงมึงไปออกไอโน่ไป
ใคร
มึงไปออกไอโน่ไป
ออกกับนายแหละออกกับนายกับแน็กแหละดีแล้ว
ล่าสุดก็เป็นไงซื้อบ้านติดกัน
เออ
บ้านห่างกันห้ากิโลเมื่อก่อนจะโทรหาผมตลอดนะไอ้นายอยู่ไหนมาหากูหน่อยดิผมก็จะไปไปไปล่าสุดมาซื้อบ้านติดติดกับผมเลยห่างประมาณไม่ห้ากิโลไม่ห้านาที
เออ
รู้ข่าวว่าเพื่อนทะเลาะกับเมียเฮ้ยทำไมมันไม่มาหาเราวะ
เออ
ไอ้แป้งมันอยู่ไหนเนี่ยกูได้ข่าวทะเลาะกับเมียทำไมไม่มาหากูบอกไอ้เหี้ยพลาดจะได้ซื้อบ้านไกลมึงถ้ากูไปหามึงไอ้เหี้ยเขาก็ตามกูเจอสิ
เออ
ไม่กล้าไป
ไม่กล้ามาหาพี่
ไม่กล้ามา
เออ
กูมีกูมี
กูมีวิธีอะไรมีวิธีอะไร
กูมีวิธีแล้ว
มีวิธีไง
ปู่วิธีกูตัดไม้ข่มเมีย
กูเลย เฮ้ยทำไงวะอันนี้คือ
ไอ้เหี้ยนี่ก็อยากรู้อะไรเนี่ย
ทำยังไงกูไม่ทำกูอยากทำอะ
ตัดไม้ข่มเมีย
คือเมียมึงชอบด่าทำงานเลิกดึก
ใช่
กลับบ้านเช้าเงี้ย
กลับเช้ากลับเย็นด่าเช้าด่าเย็น
แล้วทำไง
บางทีกลับบ้านตีสามแม่เลิกลิเกไป
เออ
กลับตีสามเงี้ยมันนั่งด่ายันเช้า
โอ้โห
บางทีมันคึกมากมันดูดมาแล้วก็นั่งด่าต่ออีก
โอ้โหเอ้าดูด
อีเหี้ยนั่งแม่ง
นั่งดูดม้าด่าเราอะ
ใช่
เอาเห็นแล้วไม่ห้ามอ่ะ
ห้ามสิกูเป็นคนลอกฟอย
ไอ้ ไอ้เอ้ยไม่ใช่สิเขาผ่านสิยังไงต่อ
ไอ้อาจารย์จู
ยังไงต่อตัดไม้คมเมียทำไง
ตัดไม้กับเมีย
เออ
มันด่าเช้าด่าเย็น
เออ
นี่ไปสั่งอิงเจ๊กมาแปะหน้าบ้านแล้ว
แต่ว่าไง
รับด่าทั่วราชอาณาจักร
โอ้โหจะมาด่าเก่งกันสิ
รับจ้างด่าแม่งเลย
แล้วเรามีวิธีข่มมันยังไง
ปู่สอนมา
สอนว่าไง
เอาตัดไม้ข่มเมีย
เออ
เอาอย่างนี้
เอาไง
มึงต้องอย่าไปยอมมัน
เออ
กูก็ไม่ยอมเลย
แล้วทำยังไงวะ
กลับบ้านตอนเย็นๆนะ
เออ
ซื้อเหล้ากักหนึ่ง
เออ
ไม่ต้องกินนะเอาพรมตามตัว
เพื่อดับกลิ่นเหม็นตัวเรา
ให้รู้ว่ากูกินเหล้า
อ๋อให้เมามามา
เมามาเลย
ไอ้ห่าเราไม่รู้สิ
เห็นอะไรเห็นอะไรด่าแม่งเลย
เออ
เจอหมา
เอ้ยไอ้ปี้หมา
พี่ทำเหี้ยเลย
ทำแล้ว
เตะหมาโชว์เมีย
ไอ้หมา
เออ
ตัดไม้คมน้ำ
ตัดไม้กลมน้ำเลย
เออ
ผมตามตัวเลยเอาไปใช้นะใครที่กลัวเมีย
เอาเอาไปใช้ได้เลยพ่อ
พอไปถึงบ้านนะ
เออเออ
กูไปถึงบ้านปุ๊บ
ไปยังไง
เฮ้ย
อีเหี้ย
เมียกู ไม่ต้องด่า
กูโมโหแทนมือเลย
ไม่ต้องโมโหกูด่าเอง
เอ่ยชื่อได้ไหมอีนุกนิก
เออ
เอ่ยชื่อได้ไหม
ไม่ต้อง
อีนุกนิกทำไมต้องไลฟ์สดโชว์นมกระเพื่อม
เอาดินะอีมี่
เฮ้ยนี่แม่งอะ
คนละคนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
โอ้โหเก่าตัวทีคนเก่า
อ้าวตายตายกูตายวันนี้ตาย
คนเก่าคนเก่าคนเก่า
เออ อีมี่ ชื่ออะไรเมียกูชื่ออะไร
นุกนิก
เออ น้องเล็ก
เอ้า
มึงเปิดไฟทิ้งไว้ทำไมน่ะ
เอาสิ
มึงเห็นไหมเนี่ยกูกลับบ้านดึกๆแบบเนี้ย
เอ้า ด่ามาเลย
มึงจริงไม่ได้ว่าเฮ้ยมึงทำไมไม่ช่วยกูทำมาหากิน
ไม่มีสมอง
บ้านกูเนี่ยไฟก็เปิดมึงทำไมไม่ช่วยกันรับผิดชอบ
โอ้โห
กูทำงานคนเดียว
โอ้โห
กูรู้ไหมกูเหนื่อยเดี๋ยวไม่งั้นอีกทีกูโมโหกูจะเอาตีนล้วงคอไปเตะตับมึง
โอ้โห โอ้โห มันเป็นยังไง
มันไม่อยู่บ้าน กูเมาเหี้ยกูหลอน ดูดกัญชาด้วย
อ๋อ ก็มึงบอกเอาน้ำเอาพรมพรมตัวไม่ได้กิน
กูเจ้าละเข้ฟาดหางด้วย
คุณจะไปไหน โอ้ไอ้ยี่นี่เขาขยันออกจากบ้านจังเลยเนี่ยอยู่ในวังไม่ต้องไปไหน
ไอ้แป้งอยู่มีอะไรเตะเจ้าไรจัด
ไอ้แป้ง
อะไรอ่ะ
พี่มึงทำอะไรกูมึงใช้อะไร มึงตบกูเหรอ
พระองค์ พระองค์บอกว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
กูบอกใครแพ้โดนตบ
ก็ยังไงพระองค์นอนแล้วพระองค์จะสิ้นพระชนม์อยู่แล้วเนี่ย พระองค์ฉันก็เลยเตะซ้ำ
เดี๋ยวก่อน พี่นายเตะเนี่ยไม่เท่าไหร่พี่นายก็คนในครอบครัวกูนายแม็กโน่มึง
เออมึงเป็นใครอ่ะมึงเป็นคนนอกมึงมาเตะกูได้ไง
คนนอกมึงมาเตะพี่กูได้
เออใช่เยี่ยมเจ๋งได้ไงวะ
เมื่อกี้เตะกูเลยพี่
เฮ้ยกูกูลืมนึกไปแล้วนะเนี่ยใช่นะไม่พูดเนี่ยคือกูลืมนะ
นี่เจ้าภาพหามาต่างหากมึงไม่ได้ครอบครัวกูนายแป้งนะ
เออเอาเลย
มึงมาทำแบบ
มึงมาเตะกูได้ไงกูหัวหน้าคณะนะเว้ย
ไม่มาสายเราดัง
ไปไปไปมึงไปไกลเลยแล้วมึงออกไล่แม่งไล่แม่งออก
มึง มึง
ไปเลยเอาไปเลยไม่ต้องมาเล่นแล้ว
ไล่ไล่แม่งออก
ไอ้เหี้ยมึงมึงออกไปเลยมึงไม่ต้องเล่นกับกูมึงออกจากคณะกูไปเลยว่ะ
ไปไปไป
กูไม่เล่นด้วยแล้วไอ้เหี้ยนี่ตั้งแต่ขับเบนซ์ขับเบนซ์ติดแก๊สไม่เอาใหญ่แล้วนะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาใหญ่แล้วติด แอล พี จี ไม่เอาใหญ่งอไปเลย
ตลอดเดี๋ยว อ่ะไล่ไอ้เหี้ยไล่ไอ้ฉัดไล่ อ่ะ
มึงอะคลิปมึงดังได้เพราะคณะกูมึงดังได้เพราะแท่งเถิดเทิง
มึงอะเปลี่ยนไปเยอะนายตั้งแต่มึงเปลี่ยนเมียใหม่เนี่ยมึงเปลี่ยนไปเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่ดูไม่พูด
ดูแม่งพูด
หาว่ากูเปลี่ยนเมียใหม่เปลี่ยนไปเยอะ
ไอ้สัตว์ ไม่อยู่ไอ้เหี้ยยังไงกูก็ไม่อยู่
เออมึงไปเลย
ไปเลย
กูไม่ให้มึงอยู่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ววังน้ำก็สุด
ไอ้เหี้ยแม่งตั้งแต่ขับเอาผาดเติมก๊าซธรรมชาตินี่แม่งเอาใหญ่แล้ว
มึงเปลี่ยนไปเยอะนายเน็ตนะก่อน
ทำไม
<laughs> อีตายอ่ะอีตายครับนะ
ไปไหนวะ
อ่าไอ้สัตว์เอาจับมาเล่นลิเกเงี้ยก็เป็นตัวนางสนมมาแหละ เนี่ยทำคลิปล่าสุดเอาเมียมาแต่งเป็นลิเกอีกแล้ว เอาเมียใหม่
เถียงเถียง่
แม มึงนะมึงแหมเหี้ยทำเป็นเล่นละครแม่ทำเป็นเล่นละคร
ทำไม
ละครเหี้ยอะไรถือกุญแจดอกเดียว
นี่เป็นไงกูมาเป็นทีมเว้ย
เออ
โดนมึงโดน
ละครเหี้ยอะไรถือกุญแจดอกเดียววิ่งแม่งทั้งเรื่อง เป็นขี้ข้าเขา คนครับครับเดี๋ยวขับรถให้นะครับ
เอาไอ้เหี้ยแล้วยูทูบเบอร์อย่างพวกมึงมีสิทธิ์ถือกุญแจกูป่ะ มึงได้ถือไหมควาย
ไม่ ไม่ไม่ กูออกยังไงกูออกกูออกกูไม่อยู่ก็ได้
เฮ้ยมึงออกไปเลย ไอ้เหี้ยนี่ไม่ชอบใช้อารมณ์ไม่ชอบมาเอาแบบเรื่องมาพูดเว้ย
เออเรื่อง
ไม่ได้ จริงถ้ากูทำคณะนะ กูอยากได้ โจ๊กดีๆสักตัวว่ะกูจะให้แม่งค่าตัวสักสามหมื่น คืนหนึ่งกูให้เลยสามหมื่น
เหี้ยไม่ให้สามหมื่นมึงรับคืนเท่าไหร่มึงรับคืนเท่าไหร่มึงให้สามหมื่นน่ะ
กูรับคืนละแปดแสน
ไอ้ที่คืนละแปดแสนน่ะ
เออ
โจ๊กราคาสามหมื่นน่ะ
สามหมื่นโอ้ยเฮียของกูใจกันทั้งนั้นเงินซื้อพวกกูไม่ได้หรอกกูบอกให้แป้ง
เออ เงินซื้อพวกกูไม่ได้
เออ
กูอยู่กันมากี่ปี
กี่ปี
กี่ปี
กูถามมึงหน่อย
กูตั้งกันมาเนี่ยเลือดเนื้อเชื้อไขกว่าจะก่อตั้งมาถึงวันนี้ได้เนี่ย
เหล็กเวทีสักเส้นยังไม่มีไอ้พวกนี้นี่เด็กพวกนี้ยังไม่เป็น
เออ
ไม่ต้องคุย
ลิเกกันเลย
คุยคุยเยอะ
โอ้ยเยี่ยมาบอกแม่เงินสามหมื่น
เออ
กูพอจะมาอยู่ด้วยได้ไหมน่ะ
เอาล่ะ
พี่คงต้องไปนะ
ไปพี่
เพราะว่าพี่อยู่พันสองมานานมากแล้ว รถบ้านเบิร์ดอยู่กับมึงที่แรกนะมีบ้านมีรถตอนนี้นะมีหนี้เพิ่มด้วย
เอาล่ะ
โอ้โหพี่ดูอย่างไอ้บอลเนี่ย
ทำไม ขึ้นมาดีๆ เอออยู่กับจ้างนู้นมาขอโทษเขา
ขอโทษไปกราบ
ทำผิดขอโทษเขาเลย
ไปกราบขอโทษกัน
กราบเลย
เออ
มึงให้มันจริงใจสิมึงเตะหน้าเจ้าน่ะ
มึงตั้งใจหน่อยสิไอ้ ไอ้แป้ง
เอ้าไอ้เหี้ยมึงเตะมึงไม่เห็นกราบขอโทษอ่ะ
กูขอโทษไปแล้ว
มึงขอโทษทางไหนไอ้เหี้ยมา
มึงจะไปไหน